สวัสดีครับพ้อกับอ้ายแสน ชาแนลคือเก่าครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งน้ำไฮ่น้ำนาเบิ่งห้วยพี่น้องหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงเมื่อคืน หลังจากฝนตก <coughs> มาเบิ่งห้วย น้ำกะลวงห้วย น้ำก็ไหลเต็มห้วย พาเด็กน้อยมาสิดเบ็ดตกเบ็ดพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศห้วย เบิ่งน้ำห้วยน้ำคลอง ฝนตกมากะน้ำเต็มห้วยเต็มคลอง เบิ่งห้วยเบิ่งฝาย ทางนี้ก็สิเป็นไฮ่นาพี่น้อง นา ข้าวก็บ่ค่อยเกิด ข้าวก็บ่เกิด <laughs> เกิดบ่ดีปานใด น้ำท่วมพี่น้อง น้ำก็ฝนตกแฮง มีแต่น้ำ ไฮ่น้ำนาก็ได้ครับ <coughs> ทางนี้ก็สิเป็นคลอง คลองฝาย บรรยากาศห้วยหนองยามมื้อแลง แดดแอมแซมพี่น้อง <laughs>